อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ที่ผมเคยหมักไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร่วนซุยแล้วก็ ก็เย็นครับ ถ้าถ้าเอามือล้วงจับไปดูนะครับ ก็จะเย็น ก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำปุ๋ยหมักนะครับ โดยส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของปุ๋ยหมักก็คือแกลบนะครับ แกลบดิบนะครับ วันนี้ก็จะมาซื้อแกลบดิบนะครับ แล้วก็จะมี จะต้องใช้หลายถุงนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาซื้อนะครับ ของเจ้าอื่นนะครับ ที่เขา สีข้าว อันดับแรกนะครับก็จะขุดนะครับ ให้ขี้วัวเนี่ยก็ กระจายออกนะครับ เพื่อที่จะให้มันผึ่งลมนะครับ เพราะตอนนี้ปุ๋ย ขี้วัวนะครับ ที่เขาวัวนะ ขี้ทับถมกันอยู่ก็จะมีความชื้นความแฉะแล้วก็ยังเปียกนะครับ ก็จะขุดให้มัน กระจายออกนะครับ สำหรับอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะครับ อันดับแรกก็จะเป็นนะครับ เชื้อจุลินทรีย์นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะซื้อสำเร็จมาเลยนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็น สารสังเคราะห์แสงครับ อันนี้ผมตัวนี้จะช่วยให้การย่อยสลายนะครับ มันดีขึ้นนะครับ ก็จะเลยเอามาใช้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะผสมนะครับ เชื้อจุลินทรีย์ลงสัก ครึ่งแก้วนะครับ ก็จะใช้แก้วพลาสติกนะครับ ที่หาได้แถวนี้นะ โอเคครับ ครึ่งแก้วผมก็จะเทลงไปนะครับไม่ต้องเอา อะไรมากนะครับ อย่างที่สองก็เป็นสารสังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ผมผมทำไว้ประมาณ สองเดือนนะฮะ ใส่ครึ่งแก้ว อันนี้เป็นสูตรที่ ทำเองนะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ก็ ก็ใช้ได้ผลอยู่ครับ เพราะว่าเอาไปใส่พวกพืชผักแล้วก็ พวกต้นกล้วยนะก็ใช้ได้เลยฮะ หลังจากที่ผสมแล้วก็จะคนให้เข้ากันนะฮะ อย่างที่สามนะครับที่ผมจะใช้นะครับก็คือเนี่ย ที่ไปขนมาเมื่อเช้าจากโรงสีนะครับเขาก็จะขายถุงละห้าบาทครับ ที่ผมใช้วันนี้ก็จะประมาณแปดถุงแปดถุงปุ๋ยนะครับส่วนที่เหลือก็คือจะเอาไว้เผาถ่านด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปูนขาวนะครับที่ผมจะใช้โรยนะครับ ซึ่งปูนขาวที่ซื้อมาก็เขาบอกว่า <coughs> เป็นเปลือกหอยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ จะใช้นะครับอันนี้คือคุณประโยชน์ของเขานะครับที่จะใช้ ที่ผมเน้นก็คือใช้สำหรับฆ่าเชื้อรานะครับที่ทำให้เป็นโรคพืชนะครับ เนี่ยครับ ก็เลยเอามาใช้ในการหว่านนะครับ หลังจากที่ใช้ปูนขาวแล้วนะครับต่อไปผมก็จะใช้แกลบดิบนะครับโรย ไปให้ทั่วนะครับ ทั่วบริเวณของคอกคอกวัวเลยนะครับ
เอ้ยเขาเกลือ เนี่ยเอิ้นแต่เขา แก็บ เหรอ แก็บ คุณโฮยเหรอขี่ควายกับแก็บ
ขั้นตอนที่สามหลังจากที่นะครับ โรยแกลบดิบไปแล้วผมก็จะใช้นะครับ น้ำหมักนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์แล้วก็สารสังเคราะห์แสงนะครับที่ผสมด้วยน้ำเปล่านะครับราดไปให้ทั่วนะครับทั่วบริเวณของคอกเลยครับ โอ้ครับตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็ใช้น้ำหมักราดเข้าไปเต็มบริเวณคอกครับ ตอนนี้ก็จะมีผู้ช่วยกะแรกนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ ไก่หลายตัวครับมาผสมปุ๋ยให้ ส่วนกะที่สองครับก็จะเป็นวัวนะครับตอนเย็นนะครับเอาวัวมาเข้าคอกนะเขาก็จะเหยียบย่ำนะครับเหยียบไปเหยียบมาเต็มนี้ก็จะผสมเองอัตโนมัตินะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้การทำปุ๋ยหมักใช้เองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โดยการใช้ปุ๋ยนะครับ ก็ วัตถุดิบก็มีแล้วก็คือปุ๋ยที่อยู่ในคอกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของแกลบดิบแล้วก็มีพวกจุลินทรีย์ สองสาม ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ ปูนขาวโรยเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่เวลานะครับ สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอามาผึ่งลมให้มันเย็นแล้วก็จะเอาไปใช้ในการปลูกผักนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ ผักที่จะปลูกก็เป็นพวกผักบุ้งนะครับ พวก ผักกาดแล้วก็พวกคะน้านะครับ ที่อยากกินก็จะปลูกหมด ถ้าท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดนะครับ อ่า subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ